สมมุติถ้าเกี่ยวกับเรื่องพาไปเจอผู้ใหญ่พวกนี้ มันไม่ใช่มีเฉพาะตอนนี้นะฮะมันมีมาตลอดเพียงแต่ว่าเขาไม่ฆ่ากันแค่นั้นเอง บางส่วนก็อาจจะลงไม้ลงมือบ้าง พอผิดใจกันก็ นักการเมืองคนนั้นก็เอาตังค์ไปให้5 ล้าน10 ล้าน เพื่อปิดอย่างเงี้ยแบบไปซ้อมผู้หญิงอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่นักการเมือง นักธุรกิจเจ้าสัวเนี่ยเขาก็ชอบผู้หญิงสวยอยู่แล้ว ชอบมีชื่อดารามีชื่อชอบอยู่แล้ว แต่ที่แน่ๆเนี่ย มือถือของแตงโมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเปิดโหมดเครื่องบิน หรือเปล่า อยู่กับตัวหรือเปล่านะฮะ แต่ประเด็นสำคัญคือผมไม่เชื่อนะฮะว่าคนบนเรือจะไม่มี power bank ไม่เชื่อนะฮะว่าคนบนเรือจะไม่มี power bank มันต้องชาร์จแบตถูกป่ะ เพราะ มือถือทุกคนก็ไม่ดับถูกป่ะ มันก็ต้องมีการชาร์จ แล้วอย่างหนึ่งคือการที่ไปทานอาหารที่ครัวบ้านตานิดตั้งแต่ 6:30 6:40 ถึงประมาณ 20:19 เนี่ย มันก็มีที่ชาร์จแบตอยู่แล้วถูกไหม มันต้องมีที่ชาร์จแบต คือในสถานการณ์ที่การที่จะทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยปิดมือถือ นะครับแล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินเนี่ย นะครับแล้วโทรศัพท์ ไม่ได้อยู่ที่ตนเองเนี่ยมันมีสถานการณ์เดียวเท่าที่ผมเป็นนักการเมืองมานะ คือสถานการณ์ที่ต้องไปพบผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่เนี่ยเขาเกรงว่าเราจะไปอัดคลิปหรืออัดเสียงเขาเขาจึงต้องเก็บโทรศัพท์ไปอีกที่หนึ่ง ตอนนั้นผมก็เคยอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเก็บมือถือทั้งหมด นะฮะเก็บมือถือทั้งหมดนะฮะแล้วไปเจอผู้ใหญ่ อันนั้นเป็นสถานการณ์ปี 62 ซึ่งผมก็รู้ว่าการเก็บมือถือเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องลับเฉพาะมากๆนะครับแล้วผมก็ไม่เชื่อว่า คุณแตงโมเนี่ย จะทำให้โทรศัพท์เนี่ยปิดได้ถึง3ชั่วโมง ปิดได้ถึง3ชั่วโมงเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ต้องดูว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษมีเครื่องมือ ในการที่จะทดสอบ ดูว่ามือถือของแต่ละคนบนเรือมีกี่เครื่อง แล้วก็ตำแหน่งของมือถือเนี่ย ของคุณแตงโมอยู่ที่ไหน นะฮะเพราะว่าเครื่องมันหายไปประมาณ3ชั่วโมงด้วยกัน ใน iCloud มันก็วิวประมาณวนเวียนอยู่ประมาณ46กิโล ไม่แน่ใจว่าตกลงมันใช่ตามนั้นหรือไม่นะฮะซึ่งตอนนี้ไอ้มือถือแตงโมก็อยู่ที่บางแจ๊กเพราะว่าแม่แตงโมส่งไปให้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็คงได้กลับมาก็คงจะรู้อะไรมากกว่าเดิมแล้วพฤติกรรมดังกล่าวสมมุติถ้าเกี่ยวกับเรื่องพาไปเจอผู้ใหญ่พวกนี้ มันไม่ใช่มีเฉพาะตอนนี้นะฮะมันมีมาตลอด เพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่ฆ่ากัน นะถ้าไม่ยอมเขาก็ต่างคนต่างไม่พูดกันนะฮะ แต่ไอ้พันที่แบบมาทำร้ายร่างกายอะไรแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่า ถ้าคดีนี้เป็นคดีตัวอย่างก็จะทำให้ กระบวนการยุติธรรมมันน่ากลัวขึ้นพอมันน่ากลัวขึ้นคนก็จะไม่ทำผิดกฎหมายคนที่มีอำนาจมีบารมีสสสวรัฐมนตรีรองนายกหรืออดีตหรือปัจจุบันก็จะไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นการให้เกียรติผู้หญิงมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากบ้านพระอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นคุณสนธิเอ่ยพี่อาจารย์ปานเทพพี่ณวัฒน์แล้วก็มิสแกรนด์ทั้ง77จังหวัด นะครับทำให้คดีเนี่ยแตงโมเนี่ยกลับฟื้นคืนชีพได้อีกรอบหนึ่ง ในทั้งที่คดีนี้มันจะจบอยู่แล้วในคดีแรกเพราะถ้าคดีนี้จบไปมันก็จบไปแบบทางแคงใจตอบสังคมไม่ได้แล้วอย่างคือคนบนเรือก็ไม่ได้สารภาพอะไร ที่เป็นข้อเท็จจริงที่เราจะตอบสังคมได้อะนักการเมืองมันเกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะว่าต้องอย่าลืมว่า คนบนเรือก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเขาก็ขายรถให้เพื่อนนักการเมืองเยอะนะฮะเยอะ
เต้ที่ยังปักใจว่าเป็นเหตุฆาตกรรมที่เต้เชื่อว่ามีมูลเหตุอะไรไหมคะ ที่ยังทำให้เราเชื่อว่าเป็นฆาตกรรม
ก็ดูจากลักษณะศพอ่ะดูจากลักษณะศพนะครับ ลักษณะศพที่ขึ้นจากน้ำก็ดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันเพิ่งลงน้ำไปไม่กี่ชั่วโมงเอง สัก 6-7 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าลักษณะของศพ เรื่องนี้ต้องไปให้คุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์เนี่ยเป็นคนให้ความเห็นเพราะว่าท่านอยู่กับศพมานาน แล้วท่านชันสูตรพลิกศพมาเยอะเพราะฉะนั้นเราให้ความเห็นตรงนี้คงไม่เหมาะต้องให้กับคนที่เขาเคยอยู่กับศพมานานอย่างเช่นพี่ไทยพี่ท็อปอะไรเงี้ย นะครับ น่าจะสังเกตได้ง่ายขึ้นแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่าผม ผมก็จะถนัดเรื่องวงจรปิดเนี่ยแหละนะฮะ ถนัดเรื่องพวกนี้มากกว่า
พี่เต้ ในฐานะที่อยู่ในแวดวงการเมืองค่ะเคยได้ยินอะไรแบบนี้ไหมคะว่าเรื่องของการที่ว่ามีเด็กไปหาผู้ใหญ่
ถามมา อ๋อเยอะเยอะฮะทุก
ประมาณ
ประมาณ ผมไม่พูดแล้วกันเพราะผมอยู่ในวง
อ่า
ผมอยู่ในวง
เคยเห็นกับตาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าเขาไม่ฆ่ากันแค่นั้นเอง เขาไม่ฆ่ากัน แค่ บางส่วนก็อาจจะลงไม้ลงมือบ้าง นะครับ บางส่วนอาจจะลงไม้ลงมือบ้างแต่ไอ้ที่แบบฆ่ากันเนี่ยยังไม่เห็นโดยส่วนใหญ่ก็พอผิดใจกันก็ นักการเมืองคนนั้นก็เอาตังค์ไปให้5 ล้าน10 ล้าน เพื่อปิดอย่างเงี้ยแบบไปซ้อมผู้หญิงอย่างเงี้ยเป็นต้น ไปลงไม้ลงมือแรงเกินไป นะครับแต่ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง โดยส่วนใหญ่เขาจะ จ่ายเป็นเงินนะ จ่ายเป็นเงินแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้โกรธเคืองกัน แต่บางคู่เขาก็แต่งงานกันนะบางคู่เขาก็แต่งงานกันโดยส่วนใหญ่นักการเมือง นักธุรกิจเจ้าสัวเนี่ยเขาก็ชอบผู้หญิงสวยอยู่แล้ว ชอบมีชื่อดารามีชื่อชอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่การเจรจากันมากกว่าแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะไม่ทำอะไรที่แบบ ขนาดต้องฆ่ากันขนาดนั้น โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ทำกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ